เสียวเสียวเสียวตอนซอยเสียวตอนซอยเสียวเสียวที่สุด เสียวเสียวเสียวที่สุดเสียวที่สุดเสียวเสียวตอนซอย กรุงเทพน่ากลัวแค่ไหนเธอพาฉันไปฉันก็ไม่เคยเสียว เธอเองจะเหี้ยมยังไงจะโหดยังไงฉันก็ไม่เคยเสียว บ่อยครั้งที่เธอรักไปยังไงยังไงฉันก็ไม่เคยเสียว คืนนี้เธอมาแป๊บเดียวที่อื่นไม่เสียวปักเสียมาเสียวตอนซอยเสียวเสียวเสียวตอนซอยเสียวตอนซอยเสียวเสียวที่สุด เสียวเสียวเสียวที่สุดเสียวที่สุดเสียวเสียวตอนซอย เจ้าพ่อใหญ่โตแค่ไหนฉันเจอเมื่อไหร่ฉันก็ไม่เคยเสียว มือปืนมารับฉันไปยังไงยังไงฉันก็ไม่เคยเสียว คืนก่อนที่โกขู่ฉันทั้งคืนทั้งวันฉันก็ไม่เคยเสียว คืนนี้มันมาเดี่ยวเดียวที่อื่นไม่เสียวเสือกมาเสียวตอนซอยเสียวเสียวเสียวตอนซอยเสียวตอนซอยเสียวเสียวที่สุด เสียวเสียวเสียวที่สุดเสียวที่สุดเสียวเสียวตอนซอย